ชาติล้มละลายได้อย่างไร เจาะลึกทฤษฎีวัฏจักรขนาดใหญ่ของ Ray Dalio ในชีวิตประจำวันของเรา ไม่ว่าจะเป็นการเจรจาขีดจำกัดเพดานหนี้ของสหรัฐ การผันผวนของอัตราดอกเบี้ยสินเชื่อบ้าน หรือการเปลี่ยนแปลงของอัตราแลกเปลี่ยนเงิน ปรากฏการณ์ต่างๆ เหล่านี้ล้วนมีตัวขับเคลื่อนที่มองได้เห็นร่วมกัน นั่นคือหนี้สินและวัฏจักรของเงินตราของประเทศ Ray Dalio ผู้ก่อตั้งกองทุน Bridgewater Associates ได้เปิดเผยในหนังสือเล่มใหม่ชื่อ ชาติล้มละลายได้อย่างไร โดยอ้างอิงจากประสบการณ์จริง 50 ปี รวมถึงวิกฤตหนี้ละตินอเมริกา ฟองสบู่ญี่ปุ่นแตก และการคาดการณ์วิกฤตการเงินปี 2008 ว่า การล้มละลายของประเทศไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นขั้นตอนที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในวัฏจักรขนาดใหญ่ หนี้สินไม่ได้หายไปไหน แต่จะส่งผลกระทบต่อทุกคนในที่สุด ผ่านการรัดเข็มขัด หรือการพิมพ์เงินเพื่อลดค่า เช่น เงินเฟ้อที่ทำให้ค่าแรงลดลงจริง อัตราแลกเปลี่ยนผันผวนที่ทำให้มูลค่าทรัพย์สินลดลง ปัจจุบันเรากำลังเข้าสู่ช่วงปลายของวัฏจักรขนาดใหญ่หลังสงครามโลกครั้งที่ 2 การเข้าใจตรรกะของวัฏจักรนี้ จะช่วยให้คุณสามารถประเมินผลกระทบของนโยบายต่อความมั่งคั่งส่วนบุคคลได้ หัวข้อแรก วัฏจักรหนี้และเงินตรา ทั่วโลกกำลังเผชิญกับปัญหาหนี้สินที่พุ่งสูง หนี้รัฐบาลสหรัฐเป็น 5.8 เท่าของรายได้ หนี้ญี่ปุ่นเกิน 200%ของ GDP และปัญหาหนี้สินของรัฐบาลท้องถิ่นและองค์กรต่างๆ ก็เป็นที่น่ากังวล หลายคนเข้าใจผิดว่าหนี้เป็นเรื่องของประเทศ หรือพิมพ์เงินก็แก้ได้ แต่ประวัติศาสตร์ของ 35 วิกฤตหนี้พิสูจน์แล้วว่าหนี้จะถูกกำจัดในที่สุดด้วย 2 วิธี 1. การลดค่าใช้จ่ายของภาครัฐ เพิ่มภาษี หรือทั้งสองอย่างรวมกัน 2. พิมพ์เงิน ส่งผลให้ลดค่าของเงินตรา หัวข้อที่ 2 5 วัฏจักรหนี้ขนาดใหญ่ การล้มละลายของประเทศเป็นกระบวนการแบบต้มกบในน้ำร้อน หนี้สินค่อยๆ สะสมในวัฏจักรหนี้ขนาดใหญ่ ซึ่งดาลิโอแบ่งออกเป็น 5 ขั้นตอน 1. ระยะเงินตราที่มั่นคง The Sound Money Phase ลักษณะเด่นคือหนี้สินน้อย เงินแข็งค่า มีสินทรัพย์จริงหนุนหลัง 2. ระยะฟองสบู่หนี้ The Debt Bubble Phase ลักษณะเด่นคือ สินเชื่อผ่อนคลาย การเก็งกำไรในสินทรัพย์เฟื่องฟู 3. ระยะจุดสูงสุด The Top 4. ระยะลดการก่อหนี้ The Deleveraging Phase 5. ระยะวิกฤตคลี่คลาย The Crisis Resolution Phase หัวข้อที่ 3 5 พลังขับเคลื่อนของวัฏจักรขนาดใหญ่โดยรวม วัฏจักรหนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของวัฏจักรขนาดใหญ่เท่านั้น ชะตากรรมของประเทศถูกกำหนดด้วย 5 พลังร่วมกัน 1. วัฏจักรหนี้ สินเชื่อ และเงินตรา เป็นตัวเอกที่กำหนดการสะสมและการแก้ไขหนี้ 2. วัฏจักรระเบียบทางการเมืองภายใน การจัดสรรอำนาจมีผลต่อประสิทธิภาพในการแก้หนี้ เมื่อเศรษฐกิจดี ความขัดแย้งน้อย แต่ในช่วงปลายวัฏจักรที่ต้องตัดสวัสดิการหรือเพิ่มภาษี ความขัดแย้งจะระเบิด เช่นพรรคการเมืองสหรัฐทะเลาะกันเรื่องเพดานหนี้จนรัฐบาลหยุดชะงัก 3. วัฏจักรภูมิรัฐศาสตร์ สาระสำคัญคือการแข่งขันอำนาจระหว่างประเทศ การรักษาอำนาจต้องใช้เงินทหารสูง ซึ่งเพิ่มภาระหนี้ และความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ ก็เร่งการลดการใช้ดอลลาร์ de-dollarization ซึ่งจำกัดพื้นที่ในการพิมพ์เงินเพื่อชำระหนี้ 4. วัฏจักรภัยพิบัติทางธรรมชาติ เช่นโรคระบาด แผ่นดินไหว ต้องใช้เงินกู้จำนวนมากในการบรรเทาทุกข์โดยไม่มีผลตอบแทน เช่นโควิด -19 สหรัฐใช้เงินหลายล้านล้านดอลลาร์หนี้รัฐบาลต่อ GDP เพิ่มขึ้นจาก 100%เป็น 130% 5. วัฏจักรนวัตกรรมเทคโนโลยี ช่วยยืดอายุวัฏจักรแต่ไม่สามารถกำจัดมันได้ ความรุ่งเรืองทางเทคโนโลยี เช่น อินเทอร์เน็ต AI ดึงดูดเงินทุน ปกปิดปัญหาหนี้ แต่สุดท้ายวิกฤตก็ยังปะทุ เช่น AI ไม่สามารถอุดรูหนี้ของสหรัฐได้ สถานการณ์ปัจจุบัน วัฏจักรขนาดใหญ่ที่นำโดยสหรัฐหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 ได้เข้าสู่ช่วงปลายแล้ว สัญญาณที่ชัดเจนคือหนี้ต่อรายได้ 580%การแตกแยกทางการเมือง ความท้าทายทางภูมิรัฐศาสตร์ ภัยพิบัติทางธรรมชาติ และคอขวดทางเทคโนโลยี AI ยังไม่เพิ่มผลิตภาพอย่างมีนัยสำคัญ หัวข้อที่ 4 กรณีศึกษา สหรัฐ ญี่ปุ่น และจีน สหรัฐ สภาวะกลืนไม่เข้าไม่ออกในช่วงปลายวัฏจักร พยายามแก้ไขวิกฤตหนี้โดยรัดเข็มขัดสลับกับการพิมพ์เงิน ขณะที่ต้องเผชิญกับสถานการณ์ความแตกแยกทางการเมือง และการท้าทายทางภูมิรัฐศาสตร์ ญี่ปุ่น ราคาที่ต้องจ่ายในช่วงปลายวัฏจักร ประสบปัญหาเศรษฐกิจตกต่ำเป็นเวลาหลายทศวรรษ และยังคงพึ่งพาการพิมพ์เงินเพื่อชำระหนี้ของรัฐบาล จีน การควบคุมนโยบายในวัฏจักร มีนโยบายสาธารณะและการจัดการหนี้สินที่เหมาะสม ให้สามารถพื้นตัวจากสถานการณ์เศรษฐกิจถลำลง หัวข้อที่ 5 ความเสี่ยงและโอกาสใน 10 ปีข้างหน้า 3 แนวโน้มหลัก 1. ความน่าเชื่อถือของดอลลาร์คลอนแคลน 2. เงินเฟ้อจะเป็นเรื่องปกติ 3. ความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์จะเป็นเรื่องปกติ 3. ความเสี่ยง 1. เงินสกุลท้องถิ่นและพันธบัตรรัฐบาลของประเทศที่มีหนี้เกินตัว 2. สินทรัพย์ฟองสบู่ 3. นิ่งเชื่อโดยไม่ป้องกันความเสี่ยง 3. โอกาส 1. สินทรัพย์ป้องกันเงินเฟ้อ 2. ช่องทางที่ตอบสนองความต้องการแท้จากนวัตกรรมเทคโนโลยี 3. เงินปันผลวัฏจักรในตลาดเกิดใหม่ อินเดีย เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หัวข้อที่ 6 กลยุทธ์การรับมือสำหรับคนทั่วไป 1. ระดับความรู้ความเข้าใจ ให้ความเคารพวัฏจักร 2. การจัดสรรสินทรัพย์ 3. การพัฒนาตนเอง เพื่อให้สามารถต้านทานความเสี่ยงและคว้าโอกาสในช่วงการเปลี่ยนแปลงของวัฏจักรได้ สุดท้าย กฎของวัฏจักรขนาดใหญ่ ซ่อนอยู่ในราคาบ้าน อัตราแลกเปลี่ยน และค่าแรง การเข้าใจตรรกะของวัฏจักรและการลงมือทำจะช่วยให้คุณปกป้องความมั่งคั่ง และคว้าโอกาสในช่วงการเปลี่ยนแปลงของวัฏจักรได้